เก่ามากเก่าจนมือหมดละเจม มันบ่ได้เก่าจนพื้นนี่ล่ะ
อ่า
เออ กี่ขันไหน โอ้ยอย่างน่ะงานนั้นมีหน้าซอย นี่คือเป็นดีใจแห้งเนาะ
ช่วยหน่อยพี่แฟนหนูเป็นลมเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ในนั้น
อยู่ไหน
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยครับพี่ เอาไม่ไหว
ซ่อมไหมครับรถพี่ซ่อม
แบงค์มาพี่แบงค์มาพี่เจ็บ ก่อนไปทำเนี่ย โอ้เนี่ย
พี่ทำไงเดีย
แบง
เขาเป็นไรเขาวิ่งมา
เขาอ้วกทีแรกเขาอ้วกเขาขับรถ
เอา
ทำไงดีอะพี่
เขาขับรถมาเหรอ
เขาขับรถมาตอนนี้ เขาเข้าห้องน้ำหนูก็กลัวว่า ทำไงอะพี่
แล้วทำไมได้มาอยู่นี่ครับผมขับรถมาแล้วมาเจอผู้ป่วยคนหนึ่งครับหมดสติ
พี่ทนหน่อยนะพี่นะ
ที่มันจะเป็นเส้น
เขาหันใจไม่
มาจากอยุธยาครับเส้นมาจากอยุธยาจะเข้ากรุงเทพอยู่ช่วงสะพานเปลือกม้าพี่ ถนนเส้น
337
347ครับ อำเภอสามโคกครับ ครับ
พี่
เมื่อกี้เขายกมือขึ้นใช่ไหม
ใช่เขาจะเช็ดเดี๋ยวนะ
พี่ มีน้ำไหม
เราทำอะไร
ไม่ต้องวิ่งก็ได้ครับเดี๋ยวมันเป็นอันตรายกับลูกไม่ต้องวิ่งก็ได้
เขาอะ
อะไรชักเก่งว่าใช่ ไฮเปอร์เหรอ
แกตัวเย็นเลยอ่ะ
แกกู้ชีพไหม
ได้ก็ดี
ขอแสดิ
เอาช้ามาดิ
ตัวเย็นใช่ไหม
เย็นเลย โอ้ยเหี้ยแพ้ดอกอ่ะ ใจเย็นนะพี่
พี่
แพ้ไม่ขึ้นน่ะ
ใกล้สุดโรงพยาบาลสามโคกนี่เอง ข้างหน้าเนี่ย ไงแล้วติดต่อบริษัทรถอ่ะเอารถไป
มาค่ะ
ใจเย็นไม่เป็นไรล่ะนะ
ยง
แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ไม่อยู่นี่
พี่ฟังว่า ไปไหมไหวไหม
เอาเลย
ไหม
ตามไม่เอาก็ได้
เอาอะไร
น้อง
เอาเขาก็แค่ติดตัวเรือเจ๊
นี่นะเดี๋ยวให้เดี๋ยวถามมา เพราะว่าอยู่ใต้สะพานใต้สะพานไอ้
มีโรคประจำตัวความดัน